หอยปัง หอยปังนะจ๊ะ งามๆ
ละ 10 บาท
โอเซ แล้วเราก็มาดูสลัดนะคะ สลัดจ้า เห็ด <laughs> หดตาหลับขับตานอนนะคะ
กาดเห็ด
โอ้ อันไหนนี่อีหยัง เห็ดไข่เหมือนเลยบ่นี่
แม่นจ้า ดอกบานจ้า โอ้ อันนี้เห็ดแกงจ้านี่
ไหนเห็ดแกงก็มีบ่เด้อนี่
จ้า
โอ้ นี่ดิ เยอะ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  ถุงละ 20 บ่
10 บาทจ้า
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เงินก่อน
ฮะ
บาทตะหวาน
50 บาท
บ่ ป๊าด คืองามแท้
50 บาท
50 บาท อีหยังมาแน่
จ้า จ้า จ้า
วันนี้เราก็มาดูนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไร่เนาะค่ะ หน่อไม้ไร่ แต่ว่าบ่ไล่คนเด้อ หน่อไม้
เปลี่ยนนี่
เออ อย่าไปเปลี่ยนเรา เราแฮงใจฮ้ายอยู่ เรายังบ่ได้นอน
สิเปลี่ยนเอานี่กับอันนี้นี่ เอาสองอัน
เออ เอาได้คือเก่าละแม่ค่ะ
10 บาทจ้า
งามกะดอกบัดเนี้ย
บ่เป็นหยัง
คักอยู่ดอก
ขายเบิดคือเก่า บ่ง้อลูกค้า
ขายเลยทุกคน
บอกพ่อโลอยู่บ่
หลาย งามพร้อมนะคะทุกคน นี่เซ็ต <laughs> หดตาหลับขับตานอนนะคะ
กาดเห็ด
โอ้ อันไหนนี่อีหยัง เห็ดไข่เหมือนเลยบ่นี่
แม่นจ้า ดอกบาน
เลยค่ะทุกคนนี่ ปากของหอยปังจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เนื้อเนียนเรียบเลย สะอาดกริบเลยนะทุกคน นี่นะ หอยปังจ้า ขายเลยทุกคน
บอกพ่อโลอยู่บ่
หลาย งามพร้อมนะคะทุกคน นี่แซ่บ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีของบ้านๆเล็กๆน้อยๆจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม ยายกี
อะไรคะ
เจ้า นี่เนาะ ทำตามสัญญาได้ดีมากเลยอะ
แม่นจ้า
เออ บอกว่าพรุ่งนี้จะได้เห็ด สลัดแล้วก็แซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชเนาะจ้า เออ
จ้า
ไปเก็บมาทั้งคืนเลยเนาะ
ใช่ ไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ใช่ไหม เออ บ่ได้นอนเลย
อดตาหลับขับตานอนเพื่อเห็ดอันเดียว
ไปรอเห็ดงามกะดอกบัดเนี้ย
บ่เป็นหยัง
คักอยู่ดอก
ขายเบิดคือเก่า บ่ง้อลูกค้า
เห็ด <laughs> หดตาหลับขับตานอนนะคะ
กาดเห็ด
โอ้ อันไหนนี่อีหยัง เห็ดไข่เหมือนเลยบ่นี่
แม่นจ้า ดอกบาน
โอ้ย แดดกะฮ้อนๆเด้อทุกคน แม่ค้ากะฮ้อนคักกว่า
ข้อยก็บ่ขายดอกลอตเตอรี่
เป็นหยังอีก
มาซื้อ
มันฮ้อนบ่ โอ้ มาซื้อเห็ดก่อนยังไป อันนี้ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีของบ้านๆเล็กๆน้อยๆจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม
เจ้า
จังแม่น
สามถุง 50
โอ้ย ชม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 เห็ดนะคะ โอ้
จะไปแกงกับพี่นาอยู่
เออแม่นแม่นนี่
นี่คืองามใช่ปะ
งาม เจ้าได้อีหยังนะ
นี่ดิก็ได้แล้ว
โอ้ ได้แล้ว
บ่งาม
เออ
อยากเปลี่ยนไหมแล้วบ่ให้เปลี่ยน
โพนนี่นะจะเป็นหอยปลังนะคะ หอยปลังนะคะ ทุกคนลักษณะของหอยปังเนาะอู้ยยังงามยังงาม เนื้อเนียนเรียบ
สลัดแล้วก็แซนด์วิชนะคะ แซนด์วิช
เลยค่ะ ทุกคนนี่ ปากของหอยปังจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเนื้อเนียนเรียบเลยสะอาดกริบเลยนะทุกคนนี่นะหอยปังจ้า
อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีของบ้านๆเล็กๆน้อยๆจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม
นี่เดี๋ยวเราจะเดินมาดูซิว่า เดี๋ยวเดินมาดูซิว่า เอ้า มีดอกไม้มาขายพร้อมบ่ผู้ใดนี่เป็นอันนี้
บักห้อยแซ่เหรอ
ผู้ใดเฮ็ดดอกไม้ขายเนี่ย
โอ้ยพี่นาง
อ๋อ เพิ่นห้อยขายบ่เท่าใดเนี่ยโพนนี่นะจะเป็นหอยปลังนะคะ หอยปลังนะคะ ทุกคนลักษณะของหอยปังเนาะอู้ยยังงามยังงาม เนื้อเนียนเรียบเนาะจ้าเออไปเก็บมาทั้งคืนเลยเนาะ
ใช่ไม่
ใช่ไหม
ได้นอนเลยเนี่ย
เออบ่ได้นอนเลย
อดตาหลับขับตานอนเพื่อเฮ็ดอันเดียว
ไปล้อเห็ดผู้ใดนี่เป็นอันนี้
บักห้อยแซ่เหรอ
ผู้ใดเฮ็ดดอกไม้ขายเนี่ย
โอ้ยพี่นาง
อ๋อ เพิ่นห้อยขายบ่เท่าใดเนี่ย โอเซโอเซนะคะ นี่ก็มี อันนี้ก็มีดอกบัวพร้อมนะคะ ทุกคน โอเค อันนี้นะทุก
อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีของบ้านๆเล็กๆน้อยๆจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม
เก้า
จังแมน
3 ถุง 50
โอ้ยชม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 เห็ดนะคะ โอ้
จะไปแกงกับพี่นาอยู่
เออแม่นแม่นนี่
นี่คืองามใช่ปะ
งาม เจ้าได้อีหยังนะ
นี่ดิก็ได้แล้ว
โอ้ ได้แล้ว
บ่งาม
เออ
อยากเปลี่ยนไหมแล้วบ่ให้เปลี่ยน
ยายกี เจ้านี่เนาะทำตามสัญญาได้ดีมากเลยอ่ะ เออ บอกว่าพรุ่งนี้จะได้เห็ดเนาะจ้าเออ ไปเก็บมาทั้งคืนเลยเนาะ
ใช่ไม่
ใช่ไหม
ได้นอนเลยเนี่ย
เออบ่ได้นอนเลย
อดตาหลับขับตานอนเพื่อเฮ็ดอันเดียว
ไปล้อเห็ดเลยทุกคน หลาย งามพร้อมนะคะ ทุกคนนี่แซ่บ
สลัดแล้วก็แซนด์วิชนะคะ แซนด์วิช
หอยปังหอยปังนะจ๊ะงามงามๆโอเซ
แล้วเราก็มาดูสลัดนะคะ สลัดจ้า
หอยปังหอยปังนะจ๊ะงามงามๆโอเซ แล้วเราก็มาดูสลัดนะคะ สลัดจ้า
โคนนี่นะจะเป็นหอยปลังนะคะ หอยปลังนะคะ ทุกคนลักษณะของหอยปังเนาะอู้ยจังงามยังงาม เนื้อเนียนเรียบ
10 บาทจ้า
ยายกี เจ้านี่เนาะทำตามสัญญาได้ดีมากเลยอ่ะ เออ บอกว่าพรุ่งนี้จะได้เห็ด
เปลี่ยนนี่
เอออย่าไปเปลี่ยนเรา เราแฮงใจหายอยู่เรายังบ่ได้นอน
สิเปลี่ยนเอานี่กับอันนี้นี่เอาสองอัน
เออเอาได้คือเก่าแล้วแม่ค่ะ เอาเท่าไหร่ล่ะ
เงินก่อน
ฮะ
บาทตะวัน 50 บาท
บ่ป๊าดคืองามแท้
50 บาท
50 บาทเอ็ด <laughs> พดตาหลับขับตานอนนะคะ
กาดเห็ด
โอ้ อันไหนนี่อีหยังเห็ดไข่เหมือนเลยบ่นี่
แม่นจ้าดอกบาน
ผัดพร้อมเด้อจ้ะ อร่อยมากนะคะ กินกับป่นนี่ สุดยอด <laughs> กินกับป่นกินกับแจ่วเนาะค่ะทุกคน
เฮ็ดหลาย
โอ้
บ่งามเลย
อลังการอลังการจวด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  เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งร้านใหม่กันเด้อ ว่าเพิ่นได้เฮ็ด <laughs> พดตาหลับขับตานอนนะคะ
กาดเห็ด
โอ้ อันไหนนี่อีหยังเห็ดไข่เหมือนเลยบ่นี่
แม่นจ้าดอกบาน
เห็ด <laughs> พดตาหลับขับตานอนนะคะ
กาดเห็ด
โอ้ อันไหนนี่อีหยังเห็ดไข่เหมือนเลยบ่นี่
แม่นจ้าดอกบาน
ยายกี เจ้านี่เนาะทำตามสัญญาได้ดีมากเลยอ่ะ เออ บอกว่าพรุ่งนี้จะได้เห็ดเลยค่ะทุกคนนี่ ปากของหอยปังจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเนื้อเนียนเรียบเลยสะอาดกริบเลยนะทุกคนนี่นะหอยปังจ้าเลยค่ะทุกคนนี่ ปากของหอยปังจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเนื้อเนียนเรียบเลยสะอาดกริบเลยนะทุกคนนี่นะหอยปังจ้า
สลัดแล้วก็แซนด์วิชนะคะ แซนด์วิช
เฮ็ดหลาย
โอ้
บ่งามเลย
อลังการอลังการจวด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 
งามนี่
เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งร้านใหม่กันเด้อ ว่าเพิ่นได้
จะไปแกงกับพี่นาอยู่
เออแม่นแม่นนี่
นี่คืองามใช่ปะ
งาม เจ้าได้อีหยังนะ
นี่ดิก็ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
บ่งาม
เออ
อยากเปลี่ยนไหมแล้วบ่ให้เปลี่ยนจะไปแกงกับพี่นาอยู่
เออแม่นแม่นนี่
นี่คืองามใช่ปะ
งาม เจ้าได้อีหยังนะ
นี่ดิก็ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
บ่งาม
เออ
อยากเปลี่ยนไหมแล้วบ่ให้เปลี่ยน
งามกะดอกบัดเนี้ย
บ่เป็นหยัง
คักอยู่ดอก
ขายเบิดคือเก่าบ่งอค่ะ
จ้า อันนี้เห็ดแกงกันนี่
ไหนเห็ดแกงก็มีบ่เดี๋ยวนี้
จ้า
โอ้
นี่ดิ
เยอะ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 ถุงละ 20 บ่ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูซิว่า เดี๋ยวเดินมาดูซิว่า เอ้า มีดอกไม้มาขายพร้อมบ่ หลายเลยทุกคน หลาย งามพร้อมนะคะทุกคน นี่แซ่บ ผู้ใดนี่เป็นอันนี้
บักหอยแซ่น่ะ
ผู้ใดเฮ็ดดอกไม้ขายนี่
โอ้ย พี่นาง
อ๋อ เพิ่นห้อยขายบ่ เท่าใดเนี่ย
เดี๋ยวไปแกงกับพี่นาอยู่
เออ แม่นๆ นี่
แต่นี่คืองามแท้ปะ
งาม เจ้าได้อีหยังเนี่ย
นี่ดิ ก็ได้แล้ว
โอ้ แต่ว่าได้แล้ว
บ่งาม
เออ
อยากเปลี่ยนใหม่แล้วบ่ให้เปลี่ยน
อร่อยมากๆ เลยนะคะทุกคน แล้วก็มีของบ้านๆ เล็กๆ น้อยๆ จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม
เออ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด ยายกี
อะไรคะ
เจ้า นี่เนาะ ทำตามสัญญาได้ดีมากเลยอะ
แม่นจ้ะ